สำหรับรถยนต์แบตหมดสตาร์ทไม่ติดแบบนี้นะครับ สามารถใช้ตัวจัมป์สตาร์ทตัวนี้ทำการพ่วงสตาร์ทได้นะครับ โดยให้หนีบสายพ่วงเข้าที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ สีแดงบวก สีดำลบต่อให้ตรงกันนะครับ แล้วค่อยต่อเข้าที่ตัวจัมป์สตาร์ทนะครับ โดยจะมีสัญลักษณ์บอกก็คือตรงนี้นะครับทำการเปิดออกแล้วเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเสียบด้านไหนนะครับ เพราะว่าจะมีร่องอยู่นะครับ แล้วทำการสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ เสียบกุญแจไฟมาแล้วนะครับ รอสักพักนะครับ ให้ไฟดับลงให้หมดก่อน แล้วค่อยทำการสตาร์ทนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ จากนั้นถอดตัวจัมป์แบตออกนะครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหารถยนต์แบตเตอรี่หมดด้วยตัวจัมป์สตาร์ทตัวนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ